ดู Did you know ไหม
Did you know?
Did you know อ่ะ
คุณ รู้หรือไม่
Did you know?
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา ทำไมท้องฟ้า
อุ้ยเมื่อวันก่อนอีโต้สับเข้านิ้วอย่างจัง จะทำต้มจืดหมูสับซะหน่อยดันสับนิ้วตัวเอง แต่แผลเนี่ยโดยเฉพาะแผลที่โดนมีดบาดเนี่ยแล้วก็บาดลึกด้วยเนี่ยต้องล้างทุกวันไม่งั้นเขาจะอักเสบนะคะแต่ก่อนเวลาล้างแผลแบบนี้ร้องจากร้องจากเพราะว่าแอลกอฮอล์ทำให้แผลแสบใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้ไม่ห่วงเลยค่ะเพราะว่าเราจะล้างด้วยน้ำเกลือ ดูสีหน้านะคะ ไม่แสบไม่แสบ ไม่แสบค่ะ โอเค
Did you know? คุณรู้หรือไม่
ประโยชน์ของน้ำเกลือล้างแผลนั้นมีอยู่มากมายหลายอย่างค่ะนอกจากจะใช้ล้างแผลตามชื่อแล้วบางคนก็ใช้เช็ดหน้าเพื่อป้องกันสิวรวมไปถึงคนที่รู้วิธีล้างจมูกให้ตัวเองโดยเฉพาะเด็กๆเพื่อบรรเทาอาการคัดจมูกและภูมิแพ้ได้ผลดีอีกต่างหาก แต่สิ่งที่หลายคนอาจจะสงสัยก็คือทำไมเวลาเราใช้น้ำเกลือทำความสะอาดแผลหรือส่วนที่ละเอียดอ่อนต่างๆของร่างกายจึงไม่แสบโดยเฉพาะโพรงจมูกดวงตาหรือแม้กระทั่งหูเพราะในทางเคมีวิทยาแล้วเกลือมีผลโดยตรงกับแผลหรือเนื้อเยื่อของร่างกายเนื่องจากเมื่อแตกตัวแล้วจะกลายเป็นโซเดียมและคลอไรด์ไอออนซึ่งทั้งสองเป็นสื่อนำประสาทชั้นดีต่อเนื้อเยื่อเนื่องจากมีประสาทสัมผัสที่ชื่อว่าโนซิเซปเตอร์อยู่มากมาย ผลก็คือเมื่อแผลหรือเนื้อเยื่อสัมผัสกับเกลือโดยตรงก็จะทำให้เรารู้สึกระคายเคืองหรือว่าแสบได้เพราะเกิดภาวะที่เรียกว่า Ion Concentration คือความเข้มข้นระหว่างเกลือในเซลล์และน้ำในเซลล์ไม่สมดุลกันนั่นเอง แต่จริงๆแล้วน้ำเกลือล้างแผลที่มีขายตามร้านขายยาทั่วไปเพื่อใช้ล้างแผลล้างจมูกหรือเช็ดหน้านั้นไม่ใช่น้ำผสมน้ำเกลืออย่างที่หลายคนอาจจะเข้าใจค่ะ ผลิตภัณฑ์ชนิดนี้เรียกว่า normal saline solution เป็นสารละลายเกลือที่มีความเข้มข้นของเกลือจริงๆเพียง 0.9% เท่านั้นทำให้มีความเข้มข้นของเกลือกับน้ำในเซลล์ของร่างกายเราเท่ากันจึงทำให้ไม่เกิดอาการระคายเคืองหรือว่าแสบเวลาสัมผัสกับแผลหรือเนื้อเยื่อนั่นเอง นอกจากจะไม่ก่อให้เกิดอาการระคายเคืองหรือว่าแสบแล้วน้ำเกลือล้างแผลยังเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับเนื้อเยื่อบริเวณนั้นด้วยซึ่งเนื้อเยื่อที่มีความชุ่มชื้นพอเหมาะก็จะคืนสภาพความแข็งแรงได้เร็วแผลหรือการติดเชื้อก็จะหายเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ เรียบร้อย ส่วนการล้างแผลเนี่ยเขาก็มีขั้นตอนอยู่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันหลังจะเล่าให้ฟัง แต่วันนี้ที่อยากจะบอกปิดท้ายนี้ไว้ก็คือ ติดไว้เลยนะคะ น้ำเกลือที่บ้านสักขวดหนึ่ง เพราะว่าถ้าเราเป็นแผลเป็นอะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยจะได้ดูแลตัวเองได้ ไม่ต้องพึ่งพาหมอทุกเรื่องไปนะคะ เพราะว่าประหยัดตังค์ด้วยไง ทั้งหมดคือ Did You Know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้ ติดตามรายการของเรานะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ตี 5:45 ถึง ตี 5:50 วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Did you know?